สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเส้น ลี้ ไปเถินนะครับ นี่สัญญาณโทรศัพท์ผมใช้ของ เอ เอส นะครับเป็นศูนย์นะครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังหาที่พักกันอยู่นะครับน่าจะหลุด ตรงเขานี้ไปก่อนนะครับเข้าเถินถึงจะมีที่พักนะครับเพื่อนๆนี่นานๆจะมีรถผ่านมาทีนะมาแล้วรถส่วนใหญ่จะเป็นรถ สิบล้อนะครับ ทางค่อนข้างแคบนะเพื่อนๆไฟทางนี่ไม่มีนะครับขับ ต้องบีบแตรเป็นระยะนะครับด้วยความระมัดระวังครับเพื่อนๆ ขณะนี้เวลาน่าจะหกโมงกว่านะครับ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งแล้วนะครับผม เนี่ยมืดตึ๊บแล้วเพื่อน นี่บรรยากาศ สดๆครับ
สดๆแต่ตอนลงไม่สด
ใช่ แต่ตอนลงไม่สดลงย้อนหลังนะเพื่อน พอแล้วแล้ว จากตัวอำเภอลี้นะครับ เรามาดูนะเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับกว่าจะหลุด ทางโค้งที่มันคดเคี้ยว นี่ไปได้นะครับ ปกติเคยมาตอนกลางวันนะเพื่อนๆนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เดินทางช่วงคืนครับ มาแล้วมีรถมาแล้ว ไฟทางนี่ไม่มีนะครับ ไฟทางไม่มีสัญญาณมือถือไม่มีครับเพื่อน ปั๊มน้ำมันนี่ไม่ต้องถามหาเลยนะครับใครที่มานี่ก็รบกวน เติมน้ำมันมาให้พร้อมเลยนะครับอัดมาให้เต็มที่นะ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ
มาดูว่าเราจะได้นอนไหนคืนนี้
ใช่ วันนี้เรา หาที่นอนกันอยู่ <coughs> น่าจะเป็นตัว ตัวเถิน เขาเถินนะครับ
ถ้า วัดบางปูนก็ตีหนึ่งอะ
โอ้โหโหดเกินนั่น
ถึงอะ เฮ้ยแต่ดีเมื่อคืนได้นอนเต็มอิ่ม
ใช่
สิบกว่าชั่วโมงเลยไหม
สิบกว่าครับ
จะตื่นมาตีสามก็ไม่ตื่นแต่ว่านึกว่าพี่อาร์ต ตั้งนาฬิกาปลุกไว้
มามามาเดินตัง วืบ ยังไงเพื่อนบรรยากาศน่ามาขับมอไซค์เล่นไหมครับ นะเพื่อนๆที่เป็นสาย biker นะก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วถนนเส้นนี้นะครับเป็นอีกถนนอีกเส้นหนึ่งนะที่ เหล่าชาว biker จะต้องมา สัมผัสนะครับ ต้องมาขี่รถ เล่นโค้งนะครับ <coughs> ก็สำหรับสาย biker ก็มีหลายท่านนะครับ ที่เคยมากันแล้วนะก็แนะนำอยากจะให้มา สัมผัสบรรยากาศตอนเย็นๆดึกๆดูนะครับ เพราะว่าอากาศมันจะเย็นมาก ขับแบบ ชิลไม่เหมือนตอนเช้านะครับตอนเช้าก็จะเป็นแดดอะไรอย่างเงี้ย ผิวมันจะไหม้ได้แต่ถ้าเรามาตอนกลางคืนมันก็จะ ขับชิลสบายเลยครับ ขับไปด้วยแล้วก็ดูดาวไปด้วยนะครับ นี่นะครับระหว่างสองข้างทางแล้วก็จะเห็นป้าย บอกว่าทางคดเคี้ยวตลอดนะ คดเคี้ยวคดเคี้ยวจริงๆ
เฮ้ยมีรถตามหลังมาแล้ว
อ๋อตอนนี้ มีรถตามหลังเรามาแล้วครับดีใจมาก เฮ้ยระวังไอ้นี่ถังแดง ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางแล้วเพื่อนมีรถขี่ตามหลังเรามาแล้วนะครับ ไม่เหงาแล้ว <coughs> รับแล้วไปแล้ว โอ้โห รู้เรื่องรู้เรื่อง นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับเป็นต้นไม้ปกคลุมถนนเลย ถ้ามีไฟทางสักหน่อยสักแบบไม่ต้องตลอดเส้นทางก็ได้สักจุด ตรงบริเวณช่วงโค้งอะไรเงี้ยผมว่าจะ โอเคเลยครับ
ให้เขาไปก่อน
อันนี้มืดตึบเลยเราเราให้ ชะลอให้พี่เขาไปก่อนดีกว่าคนข้างหลังนะ ว่ารู้สึกว่าจะเป็นพี่เจ้าน่าเป็นเจ้าถิ่น เฮ้ยเดี๋ยวเราเรารถรถสวนมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มารถสวนมาเยอะ รถสวนมารถสวนมา ล้อ <coughs> ไปตรงไปเข้าไป โอเคโอ้รถบรรทุก รถบรรทุกได้วิ่งประจำอยู่แล้วใช่ปะล่ะ ส่งของ นี่เห็นไหมไฟเขาสูงนี่มากเลยเรา ก็อาศัยไฟของรถพี่เขานะครับ ให้พี่เขานำร่องให้
แต่พี่เขาขับไวมาก
ใช่แต่พี่เขาขับเร็วมากเลยนะครับ เพราะ รถส่งของน่าจะชำนาญครับขับ ขึ้นลงบ่อยนะครับเส้นนี้ ตอนนี้เคยเอามอไซค์มาครับ น้องๆนะครับแต่เป็นตอนช่วงกลางวันนะครับ ไป อืม ยังดีนะมีรถ บรรทุก ขึ้นลงขึ้นลงพอได้ ไม่รู้สึกเหงานะครับ เหมือนกับยังมีเพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมการเดินทางนะครับ
ไม่เห็นไฟท้ายพี่เขาตอนเนี้ย
โอ้โห พี่เขาไปไวมากเลยอ่ะ เขานำเราไปสามโค้งแล้วมั้ง พี่เขาต้องเป็นราชา ดิฟมาก่อนแน่นอนเลย อืม สำหรับใครที่หิวข้าวนะครับก็ ให้อดไว้นะครับผมเพราะว่า บ้านคนไม่มีครับบ้านทานข้าวก็คงไม่มีหรอกครับ เมื่อไหร่จะหลุดพ้นตรงนี้ไปสักที โอ้โห มืดตึ๊บ ขนาดหกโมงเลยเนาะ อุ้ย ซ้ายมือเป็นเหมือนกับ แม่น้ำเลยอะ เป็นวิวแม่น้ำอะ เป็นเหมือนกับแม่น้ำผ่าแล้วเป็นเขาสองฝั่งอะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลงเขานะเพื่อนๆหลุดเขาตรงนี้ไปก็ หาข้าวกินก่อนครับก่อนที่จะหาที่พัก จ้าซะเหลือเกินถึงไหนแล้วเถินอีก นี่เราที่เราเห็นป้ายนะเพื่อนเถินอีกอ่าสิบเอ็ดโลนะครับตาก
สิบห้า
อ่าสิบห้าโลครับ ตากอีกร้อยสิบ กิโลเมตรนะ เถินอีกสิบห้า สิบห้าก็จริงนะครับแต่เป็นสิบห้าแบบเป็นโค้งนะครับ คดเคี้ยวนะครับ ทางนะเพื่อน ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆลงคลิปสิบนาทีดีกว่า ปึ๊บ <coughs> มีรถมาแล้ว มีรถมาแล้ว นี่เริ่มลงแล้ว ไปแล้วเพื่อนลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่